สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ครับมีรายงานข่าวว่าเทือกเขาวอชิงตันในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ มีการวัดเรื่องของภาวะอากาศหนาวเย็นที่เกิดจากลมเมื่อคืนวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ อุณหภูมิที่วัดได้นั้นติดลบ 78 องศาเซลเซียสซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมาในสหรัฐขณะที่อุณหภูมิของอากาศอยู่ที่ลบ 47 องศาเซลเซียสลมกระโชกแรงเกือบ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากข้อมูลของหอสังเกตการณ์เทือกเขาวอชิงตันสำหรับลมกระโชกแรงทำต้นไม้หักโค่นใส่รถยนต์คันหนึ่งในเมืองเซาวิกรัฐแมสซาชูเซตส์ทำรถยนต์คันดังกล่าวพังยับและผู้โดยสารที่เป็นทารกรายหนึ่งได้เสียชีวิตส่วนคนขับถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลจากอาการสาหัสโดยทางด้านเจ้าหน้าที่นั้นก็บอกว่าเนื่องจากว่าต้นไม้นั้นล้มลงทับใส่นะครับในขณะที่บอสตันสั่งปิดระบบโรงเรียนของรัฐในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสืบเนื่องจากสภาวะอากาศหนาวเหน็บอุณหภูมิลดต่ำแตะระดับลบ 23 องศาเซลเซียสทุบสถิติต่ำสุดในรอบกว่า 10 ปีจากข้อมูลของสำนักงานพยากรณ์อากาศแห่งชาติสหรัฐส่วนในเมืองพรอวิเดนซ์รัฐโรดไอแลนด์อุณหภูมิลดต่ำกว่าลบ 23 องศาเซลเซียส ต่ำกว่าสถิติต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ลบ 19 องศาเซลเซียสที่เกิดขึ้นในปี 1918 กระแสลมอาร์กติกพัดมาทางตะวันออกของแคนาดาเข้าสู่สหรัฐนำพาซึ่งอุณหภูมิที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งในเมืองอัลบานีรัฐนิวยอร์กเมืองออกัสตารัฐเมนเมืองโรเชสเตอร์รัฐนิวยอร์กและรัฐวอชิงตันรัฐแมสซาชูเซตส์เช่นเดียวกับพื้นที่อื่นๆตามข้อมูลของสำนักงานพยากรณ์อากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานอกจากนี้สำนักงานพยากรณ์อากาศแห่งชาติสหรัฐสำนักงานเมืองคาริบูในรัฐเมนเปิดเผยว่าได้รับรายงานเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนของน้ำแข็งการสั่นไหวคล้ายกับแผ่นดินไหวแต่มีต้นตอจากพื้นแผ่นดินเกิดการร้าวอย่างกระทันหันในสภาพอากาศหนาวจัดเช่นเดียวกับต้นไม้เกิดรอยฉีกสืบเนื่องจากน้ำหล่อเลี้ยงในเนื้อเยื่อของต้นไม้ของต้นนั้นเนี่ยเกิดการเยือกแข็งนั่นเอง หลายเมืองได้ใช้มาตรการฉุกเฉินต่างๆเพื่อช่วยชาวบ้านหนึ่งในนั้นรวมถึงเปิดศูนย์ความอบอุ่นและสอดส่องพวกคนเร่ร่อนเพื่อรับประกันว่าพวกเขามีที่พักพิงหลบภัยจากสภาพอากาศอันเลวร้ายในครั้งนี้ ในบอสตันนั้นเนี่ยครับผู้ให้บริการคนเร่ร่อนรายใหญ่ที่สุดในนิวอิงแลนด์เพิ่มจำนวนรถตู้สำหรับสอบถามสารทุกข์สุขดิบบนท้องถนนสายต่างๆของเมืองเป็น2เท่าเพื่อที่จะดำเนินการในการดูแลคนที่เป็นคนเร่ร่อนมัวราฮีลี่ผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์ออกคำสั่งให้สถานีใต้อาคารโดยสารรถไฟหลักของเมืองได้เปิดตลอดทั้งคืนสำหรับเป็นศูนย์พักพิงฉุกเฉินและการประเมินว่ามีคนเร่ร่อนราว 50-60 คนเข้าไปพักค้างคืนที่สถานีแห่งนี้ด้วย ในขณะที่ลานสกีจำนวนมากเปิดให้บริการอย่างจำกัดสืบเนื่องจากอุณหภูมิเลวร้าย ในขณะที่เจพีคภูเขาเล่นสกีทางภาคเหนือของรัฐเวอร์มอนต์ใกล้ชายแดนแคนาดาได้ปิดห้ามเข้าตลอดทั้งวันที่ 3 และวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยพูดถึงความเสี่ยงเกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่และนักเล่นสกี อย่างไรก็ตามคาดหมายว่าอุณหภูมิหนาวสุดขั้วนี้จะเกิดขึ้นช่วงเวลาสั้นๆท่ามกลางคำพยากรณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นในวันที่ 5 และวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 โดยเฉพาะในบอสตันที่สภาพอากาศน่าจะดีดตัวแตะระดับ 8.3 องศาเซลเซียส นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องของสภาพอากาศหนาวเหน็บอย่างหนักนะครับในสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศแคนาดา ซึ่งมีการวัดเนี่ยนะครับเรื่องของความเย็นที่เกิดจากลมนั้นติดลบถึง 78 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวครับ